สวัสดีค่ะพวกเราทีมสภานักเรียนโรงเรียนเมืองแพร่
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวชุมชนยนต์วิถีพระธาตุช่อแฮกันนะคะ
Wow.
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ ตามตำนานเล่าว่าเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ขุนหลวงอ้ายก้อมได้นำพระธาตุส่วนกระดูกศอกข้างซ้ายมาใส่พระอบฝังไว้ที่นี่ นอกจากนี้ทางวัดยังมีพิพิธภัณฑ์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของชุมชนวัดพระธาตุช่อแฮ สำหรับสายมูเตลูต้องไม่พลาดการยกช้างเสี่ยงทายหรือขอพรพระเจ้าทันใจเพื่อเสริมสร้างกำลังใจที่ดี ยนต์แสงแห่งธรรมตามรอยพุทธองค์ณวัดพระธาตุจอมแจ้ง ลอดซุ้มประตูมหามงคลวัด กราบไหว้พระนอน เยี่ยมชมปางห้ามญาติ พร้อมเดินชมนรก สวรรค์ และเปรตจำลอง อันเป็นสถานที่สำหรับเตือนใจชาวพุทธ ให้ทำความดีละเว้นความชั่ว มากินข้าวปัน อาหารทานเล่นร้อนๆ รสชาตินี่ขอบอกเลยว่าอร่อยสุดๆ แวะมาชิมโอเล่ดอย จากชาวชุมชนวัดต้นไคร้หรือเมี่ยงส้ม งานนี้คุณป้าเขาทำกันสดๆเลยนะคะ และยังมีการทำงานหัตถกรรมผ้าด้นมือ อันเป็นเอกลักษณ์ของชาวช่อแฮ เป็นการสร้างรายได้ ตาแหลวจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย มักพบในพิธีกรรมพื้นเมืองสำคัญต่างๆของชาวบ้าน เยี่ยมชมแหล่งน้ำเบิกบานม่วนใจ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจถ่ายรูปชมวิว ยนต์เมืองแพร่ สามร้อยหกสิบ องศา ไหว้สาบารมีพระธาตุดอยเล็ง ตำนานเล่าว่าพระพุทธองค์เสด็จประทับอยู่บนดอยลูกหนึ่ง ที่สูงกว่าดอยอื่นในเมืองโกสัย แล้วมองหาตำแหน่งที่เหมาะสม ภาษาเหนือเรียกว่า เล็งผ่อ จึงเป็นที่มาของคำว่า ดอยเล็ง สำหรับใครที่อยากชมบรรยากาศทิวทัศน์ของเมืองแพร่ที่ทั่วทั้งจังหวัด สูดอากาศที่สดชื่นให้เต็มปอด ขอแนะนำเลยค่ะ สำหรับเมืองแพร่นั้น หากใครได้ผ่านมา อยากให้มาเที่ยวเมืองแพร่ที่มากด้วยความอบอุ่น มากด้วยน้ำใจ มาเรียนรู้ประเพณี วัฒนธรรม อาหารการกินที่หลากหลาย วิถีชีวิตแบบเรียบง่าย สไตล์ชาวล้านนาสักครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วคุณจะหลงรักกับเสน่หามนตราแห่งล้านนาตะวันออก มาเที่ยวเถอะนะ อยากเจอ